มีฮอดเงินไทยจ้ะถ้าพี่น้องจ้ะ วันเกิดน้องเนยที่สาวแลเลือกที่จะเปิดบัญชีแล้วก็เฮ็ดบัตรให้น้อง เป็นของขวัญวันเกิดนั่นก็เพราะว่า
สวัสดีค่ะ น้องเนยค่ะ
กราบสวัสดีจ้า สาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้า ขอกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปค่ะ น้องเอลิน่าสวัสดีค่ะ ยัง สวัสดีค่ะ
อาย นี่น่าอาย She's so shy.
เมื่อนี้จ้าให้พี่น้องจ้าเป็นเลิกงามย่ำดีที่สาวแหล่
Are you shy?
ให้ น้องเนยแค่กระปุกออมสินเจ้าของนั่นก็คือ มื้ออื่น เป็นงานวันเกิดน้องเนยแล้วก็ เงินที่น้องเนยหยอดกระปุกออมสินเป็นเงินที่ น้องเนยทำความสะอาดบ้านซอยแม่ แล้วก็ได้ตกลงกันว่าคันน้องเนยทำความสะอาดบ้านให้แม่คันแม่ตรวจแล้ว สะอาดแม่ก็ให้อาทิตย์ละ50คนแต่ถ้าเกิดว่าอาทิตย์ใดบ่สะอาด แม่ก็บ่ให้ ที่สาวแหลหัดน้องเนยจังซี่ ให้น้องเนย รู้จัก หาเงินเองเพราะสาวแหลอยากหัดให้ลูกรู้ว่า เงินแต่ละบาท แต่ละคนกว่าเฮาสิได้มาลำบากบ่ และก็ได้ตกลงสัญญากันเนาะจ้ะท่านพี่น้อง น้องเนยก็โอเคอยู่ <laughs> ถึง อาทิตย์ละ50คนเดี๋ยวเฮามานับกันเลยจ้าท่านพี่น้อง อ่ะ มีฮอดเงินไทยจ้ะท่านพี่น้องจ้ะ เพราะว่าเงินไทยนี่คันอาทิตย์ใดสาวแหล่ <laughs> บ่ได้ให้น้องเป็นเงิน นอร์เวย์สาวแหล่ก็สิเอาเงิน ไทยให้น้อง
7 8 9 10 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 200 2 30 32 34 36 38 40
น้องเอลินาจะนับใจใหญ่บ่ แม่ค่ะเดี๋ยวให้น้องให้พี่เนยนับนะคะ
41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78
ขอบคุณค่ะน้องเอลิน่า
79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
99 100 2 4 4 6 8 10
ขอบคุณค่ะ
12 14 16 18 20 หยุด
22
22 24 26 28 29 329โครนะ
ค่ะตัว
ค่ะ
<laughs> เนี่ยจ้าถ้าพี่น้องจ้าถึงจะเป็นเงินบ่หลายแต่ว่าน้องเนยภูมิใจไหมลูก
ภูมิใจมากจ้ะ ได้หาเงินของตัวเอง <laughs> ได้หาเงินใช้เอง ได้ทำงานหาเงินเอง
จะได้รู้คุณค่าของเงินว่า กว่าจะได้มาลำบากไหมใช่ไหมคุณลูก
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินทางไปธนาคารกันเลยจ้า ที่สาวแหล่เลือกเปิดบัญชีให้น้องเนยแล้วก็ให้ของขวัญวันเกิดน้องเนยคือการเปิดบัญชีแล้วก็เฮ็ดบัตรก็เพราะว่าสาวแหล่อยากให้ลูกรู้ค่าของเงิน เวลาน้องเนยไปเที่ยวกับหมู่จั่งซี้ส่วนมากเขาก็สิใช้บัตรกันนะจ๊ะถ้าพี่น้องจ๋าเขาสิบ่ใช้เงินสดเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือป้องกันโรคภัยนำจ้ะแล้วคนอยู่นี่ส่วนมากเพิ่นสิใช้บัตรและอีกอย่างหนึ่งเวลาน้องสิซื้อหยังน้องสิได้คิดก่อนว่าสิ่งนี้สมควรซื้อบ่และกันได้เงินมาเมื่อยบ่ซึ่งฝึกน้องไปในโตนำจ้ะและตอนนี้สาวแหล่กะย่างใกล้สิฮอดหม้องท่ารถบัสแล้วจ้ะค่อยไปฮอดธนาคารเดี๋ยวสาวแหล่สิพาให้พี่น้องชมอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะ ตอนนี้สาวแหล่ก็พาน้องเนยมาถึงธนาคารแล้วค่ะ และน้องเนยตื่นเต้นมากเพราะ นางดีใจนางจะได้มี มี <laughs> บัตรเป็นของตัวเองเปิดบัญชี แดดออกดีจ้าท่านพี่น้องจ้าอากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ดีใจไหมคะน้องเนย
ดีใจค่ะ
เดี๋ยวสาวแหล่ขออนุญาตพาลูกเข้าไปข้างในกันเด้อจ้าน้องจ้า ตอนนี้สาวแหล่ก็เปิดบัญชีให้น้องเนยเสร็จแล้วจ้าเหลือแต่ บัตรเพราะว่าต้องถ่ายอีก 2-3 อาทิตย์จ้า เมื่อยจ้าท่านพี่น้องจ้า <laughs> อยู่น้องเอลิน่าขึ้นโน้น มีคนซอยอยู่จ้ะท่านพี่น้องน้องเนยซอยดันอีกอยู่ข้างหลัง
เมื่อยแม่ลูกเมื่อย
วันนี้อากาศดีสุดๆ แดดออก
มื้อนี้บ่หนาวบ่ร้อนจ้า
พอดีละจ้ะท่านพี่น้องจ้ะพาน้องเอลินาพาน้องเนยตาก แดดรับวิตามินดีอ้าว เสียหลักคน จ้ะ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ฝากให้พี่น้องกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่ในด้วยจ้ะเพื่อสาวแหล่สิได้มีแห้งสู่ชีวิตในต่างแดนต่อไปมีแห้งเลี้ยงลูกต่อไปจ้าให้พี่น้องจ้า น้องเอลิน่าสวัสดีค่ะยังลูก สวัสดีค่ะ เอ้าเสียละหนาคน <laughs> น้องเนยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ